สวัสดีครับ วันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับ จะมาให้คำแนะนำเป็นแนวทางในการทำข้าวยังไงให้ไม่ให้ข้าวออกตรงในเดือนที่อากาศร้อนนะครับ อันนี้ภาพนี้จากแปลงนาของลุงตี๋เองนะครับ ที่สองพี่น้องสุพรรณบุรีนะครับ แปลงนี้เกี่ยววันที่ สิบห้า เดือนเมษายนนะครับ ก็คือข้าวเราออกช่วงประมาณเดือนมีนานะครับ พอเมษายนนี่ข้าวเราก้มหมดแล้ว อันนี้ก็จะให้เป็นคำเป็นแนวทางนะครับ ก่อนพ่อแม่พี่น้องจะทำข้าวในรอบนี้ที่ว่าเราจะออกเดือนเมษาเดือนมีนาเนี่ย เราต้องรู้อายุของข้าวก่อนนะครับว่าเราทำข้าวอายุเท่าไหร่ ถ้าเราทำข้าวอายุ เก้าสิบ วัน ให้พี่น้องนับวันที่ เก้าสิบ ครับ วันที่ครบกำหนดเกี่ยวถอยหลังมานะครับ ถอยหลังมา สามสิบ วัน ก็คืออายุข้าวได้ หกสิบ วัน หกสิบ วันเนี่ยคือข้าวเราออก ถ้าสมบูรณ์ข้าวออกนะครับ ให้ดูข้าวเราออกนะครับ อย่าให้ออกในเดือนเมษานะครับ เดือนเมษาเนี่ยเป็นเดือนที่ข้าวออกเดือนเมษาเนี่ยผลผลิตจะตกต่ำมากเลย หรือบางทีอาจจะไม่ก้มเลย ข้าวออกมารวงขาวมาเลย คือเป็นฤดูที่อากาศร้อน ถ้าจะทำก็ให้ออกประมาณเดือนมีนานะครับ พอสิ้นมีนาให้ข้าวก้มให้หมดนะครับ คือข้าวก้มหมด พอเกี่ยวช่วงสงกรานต์ช่วงอะไรมันไม่มีปัญหานี้คือข้าวเราก้มแล้ว มันเข้าเม็ดแล้ว ปัญหาจะน้อยนะครับ ถ้าข้าวออกเดือนเมษาเนี่ยกำลังตากดอกเนี่ย ปัญหาตรงนี้ต้องมาแน่ครับ ข้าวผสมเกสรไม่ได้ เกสรร่วงทำให้เป็นเป็นข้าวเมล็ดลีบนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องเกษตรกรนับนะครับ สามสิบ วันจากวันออกไปถึงวันเก็บเกี่ยวครับ ให้คำนวณอย่างนี้เลย ค่าข้าวอายุร้อยวัน เขาจะออกตอนอายุเจ็ดสิบวัน เขาจะเริ่มออกนะครับ อันนี้เราก็ต้องลองคำนวณนะครับ จะได้ไม่เสียหายเรื่องผลผลิตนะครับ ก่อนจะทำข้าว เราต้องรู้ก่อนอายุข้าวเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะไม่ค่อยเสียหาย แต่ถ้าเราจำเป็นจะออกในเดือนเมษาให้เราขยับไปครับ ขยับให้ออกให้ข้าวไปออกประมาณสิ้นเมษาหรือต้นพฤษภานะอันนี้ปัญหาของเราก็จะไม่เกิดนะครับ อันนี้ก็มาให้คำแนะนำเป็นแนวทางนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่กำลังจะลงมือทำในรอบนี้นะครับ ก็คำนวณพันธุ์ข้าวก่อน ว่าเราจะไปออกเดือนไหนนะครับ เราจะไปออกเดือนไหน แล้วเราค่อยลงมือทำถ้าเราทำไปแล้วผลผลิตเราไม่ได้กำไรเราก็ไม่มีนะครับ มันจะทำให้เราขาดทุนลงไปอีกนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสาระดีๆจากลุงตี๋ตะวันแดง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ